เรามองไม่เหมือนกับตลาดนะคะ
อาๆ
เราเนี่ยมองว่าต่อไปอะค่ะ key สำคัญในการมองหุ้น Finance นะคะ จะไม่ใช่ประเด็นของการเติบโตอีกแล้ว
ค่ะ อืม
แต่ว่าจะเป็นประเด็นของความแข็งแกร่งในส่วน balance sheet หรือว่างบดุลของบริษัทมากกว่า ในต้นทุนทางการเงินของบริษัท Finance นะคะ ในปีนี้หรือว่าปีหน้าเองเนี่ยก็ยังจะเป็นขาขึ้นอยู่ค่ะ
อืม โอเค
แต่ว่าจริงๆแล้วประเด็นสำคัญที่อยากไฮไลท์อะค่ะพี่ดาอาจจะไม่ใช่เรื่องเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดอกเบี้ยขาขึ้นแน่นอนมันก็สำคัญเนอะแต่ว่าเรามองว่า
อาใช่
key ของกลุ่ม Finance อะค่ะก็คือความสามารถในการหาเงินกู้ของบริษัทมากกว่า
ค่ะ อา
จากปัจจัยเสี่ยงที่เราได้พูดไปทั้งหมดนะคะพี่ดา เราก็มองว่าติดล้อเนี่ยจะเป็นคนที่มีความปลอดภัยที่สูงที่สุด
อืม
แล้วก็เป็นบริษัทที่แข็งแกร่งที่สุดถ้าเกิดเทียบกับคนอื่น
ค่ะ
จับเข่าคุยหุ้น เจาะลึกประเด็นการลงทุนหุ้นไทย
ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการจับเข่าคุยหุ้นค่ะ เราก็ช่วงนี้เราก็แนะนำหลายๆ sector นะคะ กลับมาคุยกันว่ามี sector ไหนที่จะน่าสนใจในการลงทุน sector ไหนที่น่าจะยังคงหลีกเลี่ยงอยู่นะคะ แล้วสัปดาห์นี้ก็มาถึงคิวของ sector Finance นะคะ ที่เราไม่ได้คุยกันตั้งแต่เมื่อกลางปีที่ผ่านมาค่ะ วันนี้ก็เลยชวนคุณณภัสสรจิตติไมตรีสกุลนะคะ นักวิเคราะห์หุ้นกลุ่มธุรกิจการเงินบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรมาคุยกันถึงหุ้นกลุ่ม Finance คุณไม้ ราคาหุ้นกลุ่ม Finance ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆราคาหุ้น Finance นะคะตอนนี้ต้องบอกว่าทั้งกลุ่มนะคะลงมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตั้งแต่ต้นปี
อืมอืม ค่ะ
สาเหตุที่ราคาลงมาเนี่ยนะคะเราก็มองว่ามีอยู่สองประเด็นหลักๆด้วยกันนะคะหนึ่งเนี่ยเรามองว่าความสามารถในการทำกำไรของหุ้นกลุ่ม Finance เนี่ยได้มีการปรับตัวลดลงมา
อืม
จากการแข่งขันเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะดุเดือดขึ้นในตลาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นที่สองเนี่ยอันนี้เป็นประเด็นที่อยากจะไฮไลท์นิดนึงก็คือ price per book value ของกลุ่ม Finance อะค่ะได้มีการปรับตัวลดลงมาเช่นเดียวกันหรือว่าที่เรียกว่าโดน
อืม
de-rating ลงมานั่นเองนะคะ
อืมค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมาจากการที่กลุ่ม Finance อะค่ะเขามีการไปพึ่งพิงเงินทุนที่มาจากส่วนของผู้ถือหุ้นที่มากขึ้น
อ่า
ค่ะ ซึ่งปัจจัยตรงนี้เนี่ยทำให้เรามองว่าหุ้น
ค่ะ
Finance อะค่ะน่าจะยังปรับตัวลดลงไปต่อเนื่องจากนี้อีก
อืม โอเค
เราเนี่ยมองว่าราคาหุ้นของ Finance อะค่ะน่าจะมี downside อีกประมาณเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
โอ้โห โอเค
ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกพี่ดาก่อนว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เหมือนกับตลาดนะคะเราเนี่ยมองว่าต่อไปอะค่ะ
ค่ะ อ่า อ่า
คีย์สำคัญในการมองหุ้น Finance นะคะจะไม่ใช่ประเด็นของการเติบโตอีกแล้ว
ค่ะ อืม
แต่ว่าจะเป็นประเด็นของความแข็งแกร่ง ในส่วน balance sheet หรือว่างบดุลของบริษัทมากกว่าค่ะ
อืม โอเค ทีนี้เนี่ย เอ่อ เราก็รู้กันอยู่นะคะว่าดอกเบี้ยอยู่ช่วงนี้อยู่ในขาขึ้นทั่วโลกเลย ทีนี้เนี่ยถ้าดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย Finance ก็จะแย่ละ เพราะว่าต้นทุนเรื่อง เอ่อ ของเงินทุนที่เอามาใช้เนี่ย ก็เงินทุนที่เอามาปล่อยกู้ต่อเนี่ยก็จะสูงขึ้น แต่ว่าในประเทศเราเองเนี่ยแบงก์ชาติเราก็ค่อนข้างจะขึ้นดอกเบี้ยถือว่าน้อยกว่าชาวบ้านเขา ทีนี้เนี่ยผลกระทบตรงนี้ก็ ก็ยังหนักหนาสาหัสอยู่เหรอคะ
ค่ะจริงๆเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะพี่ดาขอบคุณค่ะคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะอยากรู้เหมือนกันต้องตอบอย่างนี้ค่ะว่ายังไงต้นทุนทางการเงินของกลุ่ม
อื มๆ
Finance เนี่ยก็น่าจะยังเป็นขาขึ้นอยู่แน่นอนนะคะ
อา
ต่อให้ธปท.จะขึ้นดอกเบี้ยช้าลงหรือว่าขึ้นในเรทที่น้อยกว่าประเทศอื่นๆก็ตามเพราะว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนการปล่อยกู้ของบริษัท
ค่ะ
Finance อะค่ะ
ค่ะ
จะมาจากการออกหุ้นกู้
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยถ้าเราไปดูอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลไทยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะเห็นว่าของไทยเราเนี่ยเขาจะขยับขึ้นลงล้อตามอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของประเทศสหรัฐอเมริกา
อา ซึ่งตอนนี้อยู่ในขาขึ้น
ใช่ตอนนี้ก็คือค่อนข้างสูงมาก
อืม อืม
ดังนั้นถ้าบอนด์ยิลด์ของสหรัฐเนี่ยยังสูงอยู่แบบนี้ซึ่งตอนนี้นะคะตัวสั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สองถึงสาม ปีอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วก็ค่อนข้างสูงทีเดียว
อา ใช่ๆ
ดังนั้นต้นทุนการออกหุ้นกู้ของบริษัท Finance อะค่ะยังไงก็ยังต้องสูงขึ้นต่อเนื่องแน่นอน
อื ม ๆ
ค่ะนอกจากนี้นะคะถ้าเราไปดูตัวพันธบัตรของประเทศไทยระยะสั้นตัวสองปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆและจริงๆแล้วเนี่ยพันธบัตรระยะสั้นควรจะอิงตามอัตราดอกเบี้ยนโยบายของแบงก์ชาติ
อืม
แต่ว่าขณะนี้เนี่ยตัวยิวตรงนี้อะค่ะก็มีการปรับขึ้นเช่นเดียวกันก็ขึ้นไปแล้วเหมือนกันค่ะ
อื ม อื ม ๆ ๆ
ทำให้เราเนี่ยมองว่ายังไงต้นทุนทางการเงินของบริษัท Finance นะคะในปีนี้หรือว่าปีหน้าเองเนี่ยก็ยังจะเป็นขาขึ้นอยู่ค่ะ
อืม โอเค
แต่ว่าจริงๆแล้วประเด็นสำคัญที่อยากไฮไลท์อะค่ะพี่ดาอาจจะไม่ใช่เรื่องเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดอกเบี้ยขาขึ้นแน่นอนมันก็สำคัญเนอะแต่ว่าเรามองว่า
อาใช่
คีย์ของกลุ่ม Finance อะค่ะก็คือความสามารถในการหาเงินกู้ของบริษัทมากกว่า
ค่ะ อา
เนื่องจาก Finance เนี่ยต้องต้องบอกก่อนว่าเขาจะไม่เหมือนแบงก์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
อย่างแบงก์เองเนี่ยเขาก็อาจจะไปหาเงินทุนจากเงินฝากของประชาชนต่างๆได้
อา ถูกค่ะ
แต่ว่าสำหรับบริษัท Finance อะค่ะเขาอาจจะมีแค่สามเวก็คืออาจจะไปขอกู้จากแบงก์ก็ได้หรือว่าไปออกหุ้นกู้ในตลาดตราสารหนี้ก็ได้หรือว่าไม่ก็ไปเพิ่มทุนในตลาดตราสารทุนก็ได้ก็แล้วแต่กลยุทธ์ของบริษัท
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่ม Finance เขาได้มีการไปพึ่งพาเงินทุนในส่วนของผู้ถือหุ้นมากขึ้น
อาค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเห็นได้ชัดจากอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนของทั้งกลุ่มที่ปรับตัวลดลงมานะคะ
ค่ะ อื ม ๆ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ต้นทุนส่วนต้นทุนเงินทุนโดยเฉลี่ยของบริษัทอะค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อโอเค
เนื่องจากว่าเงินทุนที่เขาไปหามาจากฝั่งผู้ถือหุ้นนะคะ
ค่ะ
มันจะมีราคาที่แพงกว่าเงินทุนในส่วนของหนี้สินนั่นเองนะคะ
อาอืมๆ
ซึ่งปัจจัยตรงนี้อะค่ะ เราก็คิดว่าน่าจะยังมีความกังวลต่อเนื่องไปอีกในอนาคต
อืม อืม
เพราะว่าก็จะมีบริษัทอย่างเช่น เอ็ม ที ซี หรือว่าสวัสด์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาเนี่ยขยายไปทำธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูงขึ้น
อืม
อย่างเช่นสินเชื่อเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่
อา
หรือว่าสินเชื่อซื้อก่อนจ่ายทีหลัง
ค่ะ โอ้
ในขณะที่เขาเนี่ย
ค่ะ
ได้มีการตั้งสำรองส่วนหนี้เสียในอัตราส่วนที่น้อยลง
อืม
เพื่อเป็นการ
อ๋อเป็นงั้นไป <chuckles> เออ
ใช่ อาจจะเพื่อเป็นการรักษาผลกำไรระยะสั้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะอืม
แต่ว่าเราก็มองว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวนทางกับกลยุทธ์ของเขา ที่เขาก็เอนไปทางสินค้าที่มันมีความเสี่ยงมากขึ้น
มากขึ้น อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้นักลงทุนในหุ้นกู้ของบริษัทเนี่ยเกิดความกังวลมากขึ้นในการที่จะเลือกมาลงทุนในหุ้นกู้ของบริษัทค่ะ
อืม อื ม อืม โอเคค่ะ โอ้ น่าสนใจเลยทีเดียว เอ่อ ในส่วนของ อ่า ตรงนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย อ่า เราพูดถึงปัจจัยลบมาค่อนข้างเยอะแล้ว ทีนี้ทำยังไงถึงจะให้หุ้นกลุ่มนี้เนี่ยกลับมาน่าสนใจมากขึ้น
ค่ะ ปัจจัยที่เรามองว่าจะต้องเห็นก่อนค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่จะเห็นหุ้นกลุ่มนี้ turn around ขึ้นมาใช่ไหมคะ
อืม
ก็อาจจะมีอยู่
อืม
สี่ ประเด็นด้วยกันนะคะ
ค่ะ
หนึ่งเนี่ยเรามองว่า yield ของ Finance หรือว่าดอกเบี้ยในการปล่อยกู้ของ Finance อะค่ะ อาจจะต้องเริ่มนิ่งก่อน
อืม
หมายความว่าการแข่งขันในตลาดอะค่ะ อาจจะต้องมีความรุนแรงน้อยลง
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งทางนี้ทางนั้นเรามองว่าการแข่งขันตอนนี้นะคะ อยู่ในระดับที่ยังสูงอยู่ดีกว่า
อา
อ่าอาจจะมีเพราะว่ามีการเข้ามาจากทั้งแบงก์ใหญ่
อืม
เอส ซี บีเอง
ค่ะ
หรือว่า เคที
อืม
ซี เองก็เข้ามาเล่นในตลาดจำนำทะเบียนเหมือนกัน
อืม อืม
เราก็มองว่า yield อะนะคะ น่าจะยังเป็นขาลงอยู่
อา
ประเด็นที่สองนะคะ เราคิดว่าบริษัท Finance เนี่ยควรจะมีความโปร่งใสที่มากขึ้นในการแจกแจงข้อมูลสำคัญต่างๆ
ค่ะ
ทั้งในงบการเงินหรือว่าข้อมูลสำคัญอื่นๆนะคะ เนื่องจากว่าลองยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าสมมติว่านักลงทุนเนี่ยเหมือนมีข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทที่ไม่ครบถ้วนเนี่ยจากราคาเหมาะสมที่นักลงทุนอาจจะกล้าให้อยู่ที่หนึ่งร้อย
ค่ะ
เขาอาจจะต้องลดทอนลงมาเหลือเป็น
อืม อืมอืม
ห้าสิบ ก็ได้ เพราะว่าข้อมูลเขาไม่ครบถ้วน
อืม อา
ดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่าถ้าบริษัทแจกแจงข้อมูลมากขึ้น ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเรียกความมั่นใจของนักลงทุนกลับคืนมาได้ค่ะ
อืม โอเค
ประเด็นที่สามนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญนิดนึงนะคะ
อา
เราคิดว่าบริษัท Finance อะค่ะควรจะมีการตั้งสำรองที่เพิ่มมากขึ้น
อืม
ก็คืออาจจะยอมอดทนลดกำไรในระยะสั้นไปเลย เพื่อที่จะไปตั้งสำรอง
ค่ะ อืม
ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัว balance sheet หรือว่างบดุลของเขาอะนะคะมีความ กลับมาแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ทำให้นักลงทุนทั้งส่วนตราสารทุนหรือว่าตราสารหนี้เนี่ยกลับมาเชื่อมั่นในตัวบริษัท
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ความเสี่ยงที่เขาจะไปหาเงินกู้ไม่ได้ในอนาคตเนี่ยลดน้อยลงไปอีกด้วยนะคะ
อืม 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 ๆ ค่ะ
ประเด็นสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องการเลือกตั้งค่ะ
ค่ะ อา โอเค ค่ะ
เรามองว่าถ้าการเลือกตั้งมีผลเป็นบวกนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นผลบวกต่อราคาหุ้นของกลุ่ม Finance
ค่ะ อืมอืม
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเคยได้ไป track มานะคะ ตามสถิติแล้วเนี่ยหุ้นกลุ่ม Finance อะค่ะจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงที่สุดเมื่อเทียบกับ sector อื่นๆหลังจากผลการเลือกตั้งค่ะ
อืม อืม ทีนี้เราต้องดูละเรื่องเลือกตั้งก็คือปีหน้านะคะทีนี้ผลผลที่ผลที่ออกมาเป็นบวกเนี่ยก็คือมีผู้ที่ได้เสียงส่วนมากเสียงส่วนใหญ่จัดตั้งรัฐบาลที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค ทีนี้เนี่ยกลับมาคุยกันถึงหุ้นสามตัวที่คุณมายดูในหุ้นกลุ่ม Finance นะคะก็คือ เอ็ม ที ซี สวัสด์แล้วก็ติดล้อเนี่ยคุณมายมีการปรับ เอ็ม ที ซี กับสวัสด์ใช่ไหมคะ ปรับ recommendation จาก neutral เป็น underperform แต่ทีนี้ติดล้อเนี่ยก็ยังคงเป็น buy อยู่ นี่ทำไมติดล้อถึงยังยังคงโดดเด่นกว่าเพื่อนๆ
ค่ะ จากปัจจัยเสี่ยงที่เราได้พูดไปทั้งหมดนะคะพี่ดา เราก็มองว่าติดล้อเนี่ยจะเป็นคนที่มีความปลอดภัยที่สูงที่สุด
อืม
แล้วก็เป็นบริษัทที่แข็งแกร่งที่สุดถ้าเกิดเทียบกับคนอื่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากสามประเด็นด้วยกันก็คือหนึ่งเนี่ยเรามองว่าพอร์ตสินเชื่อหลักของติดล้อเขายังจะสามารถเติบโตต่อไปได้ จากการที่เขามีกลยุทธ์ที่แข็งแรงนะคะ
อืม
อันนี้เนี่ยก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงยังไม่มีความจำเป็นจะต้องขยายไปยังสินเชื่อที่เสี่ยงขึ้นอย่างเช่นเพื่อนๆเขา
อา อืม
ค่ะ ประเด็นที่สองเนี่ยคือเขาเนี่ยมีอัตราส่วน เงินทุนสำรองเทียบกับหนี้เสีย
ค่ะ
ที่สูงที่สุดเมื่อเทียบกับคนอื่น
อ๋อโอเค ค่ะ
เราก็มองว่าตรงนี้อะค่ะก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัย
อืม
ก็จะสบายใจกว่าคนอื่น
อืม อืม
ค่ะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
เรามองว่าเขาเนี่ยมีความเสี่ยงที่น้อยที่สุดในการที่จะไปหาเงินกู้ เนื่องจากว่าเขาอะค่ะมี มีผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่เป็นธนาคารเขาก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้ค่ะ
อา โอเค
นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงยังชอบติดล้ออยู่ค่ะ
โอเค โอเค ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณไมค์สำหรับการมาในวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
มาคุยเรื่องหุ้นกลุ่ม Finance นะคะ ก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วก็มาคอยดูว่าเราจะคุยถึงหุ้นตัวไหน หุ้นกลุ่มไหนยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ follow page EDGE Invest นะคะ ทาง Facebook แล้วก็ subscribe กันทาง YouTube นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ ถ้าสนใจจะมาเป็นลูกค้าเกียรตินาคินภัทรนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า เก้า ห้า ห้า เก้า นะคะ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง YouTube EDGE Invest เล่าเรื่องลงทุนให้คุณเข้าใจ